แม่เดินมาด้วย
เขามากับไปเหรอ
น้องแอม เหนื่อยไหมคะ น้องนัทเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับร้องเพลงแป๊บเดียวโอเคครับวันนี้มีเวลาพักที่นู่นมีเวลาพักเยอะ
พักเยอะก็ดี
ครับก็นอนตลอด
หายเจ็บคอยังเสมหะหมด
เจ็บหนักกว่าเก่าครับ
ทำไมอ่ะร้องเพลง
สงสัยแบบเจอควันถนนคนเดิน
ควันถนนไปที่ถนนคนเดิน
ใช่ครับก็เลยเจ็บคอ
เดี๋ยวกลับมาก็พักแล้ว
แต่นี้ก็ มันจะเจ็บเป็นแค่บางทีอะครับ สนุกครับ
น้องนัทครับเอาไปเลยมั้ง น้อยซื้อ โอ้เดี๋ยวไปให้ที่รถก็ได้ อันนี้มีเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็มีกางเกงมีของน้อยพี่จันน้องแม่
อ๋อครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีข้าวนะครับ
พี่นัทครับ
ใส่ไปในนี้
อ๋อ
เอา
สวัสดีครับพี่คุณ
น้องนัท
กลับมาจาก กลับมาจากเชียงใหม่
โทษนะครับ
เดียวครับ
ฮบชอบ
มีข้าวผัดแล้วก็มีเป็ดย่างอยู่ในนี้นะคะแล้วก็มีน้ำ
องุ่นด้วย
ทานในรถ
ไม่เป็นไรครับ
ยังถ่ายคู่ไหมถ่ายไหม พ่ออยู่ฝั่งนู้นครับ